นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับ ขอนั่งลง
ขอบคุณค่ะคุณครู
ใบงานนะครับที่คุณครูให้นักเรียนไปทำใบงานมาล่วงหน้าใช่ไหมครับ
ใช่
เราก็คือไปรวบรวมข้อมูลจำนวนนักเรียนของชั้นป .1 ถึงป .6 นะครับของวันไหน
ของวันนี้
ของวันนี้แล้วได้ข้อมูลหรือยัง
ได้แล้ว
นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเสนอร่วมกันนะทีนี้ครูขอถามนิดนึงว่า ในชั่วโมงที่แล้วนะครับในชั่วโมงที่แล้วเนี่ยครู ได้สอนพื้นฐานการใช้โปรแกรม คำนวณก็คือโปรแกรม Excel ใช่ไหมครับ แล้ววันนี้เรามา ทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับตอนที่แล้วนักเรียนเคยไปรวบรวมอะไร มาก่อนหน้านี้ไหม
เคยค่ะ
เคยไปรวบรวมข้อมูลไหมครับ
แปลงผัก
เกี่ยวกับแปลงผักในวิชาอะไร
วิชาวิทยาศาสตร์
รวบรวมยังไงอะแปลงผัก
ไปนับจำนวน
นับจำนวนของ อ๋อนับจำนวนของต้นไม้ต้นไม้อย่างเดียวหรืออย่างอื่นด้วย
อย่างอื่นด้วย
ไหนลองดูข้อมูลของนักเรียนกับของครูเนี่ยเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
จำแน่เหรอ
ป.5000 อยู่
อ๋อป.500อยู่แต่ว่าครูลืมนะครับเรียนบอกข้อมูลให้ครูหน่อยสิครับป.5
นักเรียนชายหกนักเรียนหญิง8ค่ะ
อ๋อ ป.5นะ
ชาย
อ๋อผิดช่อง
นักเรียนชายหก
หกค่ะ
ชายหกหญิงเท่าไหร่
หญิงแปด
หญิงแปดนะครับรวมกันเป็น
14
14เวลานักเรียนรวมนะครับนักเรียนใช้ วิธีการไหนครับ
บวก
เราบวกกันใช่ไหมครับเราเรียนคณิตศาสตร์อยู่ด้วยใช่ไหมเราบวกกัน บวกได้ง่ายไหม
ง่าย
เพราะยังไง เพราะว่า จำนวนมันน้อยใช่ไหมครับ
ใช่
จำนวนน้อยแต่ถ้าจำนวนเยอะๆอ่ะ
ต่อ
ก็บวกได้ไหม
ได้
ได้อยู่แล้วใช่ไหมป.5แต่ทีนี้ เมื่อกี้เราได้บอกครูว่านักเรียน รวบรวมข้อมูลแล้วนักเรียนก็ใช้การบวกนะครับในการ ทำข้อมูลตรงนี้แต่ทีนี้ วันก่อนครูสอนพื้นฐานการใช้ Excel ใช่ไหมครับ เราเรียนเรื่องวิธีการบวกโดยใช้ Excel แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราจำได้ไหมว่า ก่อนที่จะใช้ สูตรคำนวณนะครับ นักเรียนต้องมีใส่เครื่องหมายอะไรก่อน
เครื่องหมายเท่ากับ
เครื่องหมายเท่ากับเก่งมากครับ ทีนี้คำถามข้างล่างนะครับข้างล่างมันมีคำถามอยู่นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราทบทวนโดยการตอบคำถามนะครับ ด้านล่างนะครับกับในตารางในงานที่ครูให้ไปนะครับ ตรงนี้ไหม เห็นหรือยังครับ
เห็น
ข้อที่หนึ่งเขาถามว่า
คำนวณ
นักเรียนชายทั้งหมด
เดี๋ยวเราต้องไป ทำข้อมูลในโปรแกรม Excel ก่อนนะครับเราถึงสามารถตอบตรงนี้ได้นะครับเอาข้อมูลที่นักเรียนไปรวบรวมมาเนี่ยนะครับเราจะไปจัดกระทำในโปรแกรม Excel นะครับ เดี๋ยวครูก่อนนะ เรียนเจอยัง
เจอแล้ว
เจอแล้วเปิดขึ้นมาเลยนะครับ เรียนครับเราก่อน แล้วก็นักเรียนข้างล่างคลิกลากมาได้เลยนะครับ คลิกลากมาได้เลยก็นักเรียนไม่ต้องพิมพ์ตั้งแต่ป .1 ถึงป .6 นะครับ
มันมีที่ มันคือที่เจ็ดจะได้
ให้คุณโจทย์พอนะครับทีนี้ช่วงสุดท้ายอ่ะสุดท้ายมีคำว่ารวมด้วยคำว่ารวมด้วย คำว่ารวมนี้ด้วย คำว่ารวมข้างใต้โต๊ะด้วยนะครับแล้วก็นักเรียนระบุตัวเลขลงได้เลยนะครับว่าชั้นไหน มากี่คนตามที่นักเรียนไป เหมือนกันหมดหรือยัง
เหมือนกันแล้ว
เหมือนกันหมดแล้วนะครับทีนี้เรามาใช้สูตรในการคำนวณนะครับ อย่างเช่นชั้นป .1 ก่อนนะครับ เมื่อกี้ถ้านักเรียนรวมเองนักเรียนได้เท่าไหร่
21
21แต่ถ้าเป็นข้อมูลเยอะๆนะครับในการคำนวณก็จะทำให้ ยากขึ้นนิดหน่อยนะครับเช่นเด็กเป็นร้อยคนนะครับ ใช่ไหม ทีนี้เราจะใช้สูตรในการคำนวณนะครับเราครูบอกเคย บอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับในชั่วโมงที่แล้วว่าเราสามารถทำได้หลายวิธีนะครับเราจากวิธีที่ ง่ายๆก่อนนะครับ ก่อนอื่นเมื่อกี้นักเรียนบอกครูว่าก่อนจะใช้สูตรเราต้อง ใส่เครื่องหมายอะไรเอ่ย
เท่ากับ
ใส่เลยครับ ครับเราต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ เครื่องหมายเท่ากับอยู่ตรงไหนหาเจอไหม
อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้นะครับบอกเพื่อนด้วย เครื่องหมายเท่ากับ นะครับ นักเรียนต้องการบวก ช่องไหนหรือเซลล์ไหนครับ
เซลล์
จำนวนนักเรียนของผู้ชาย ก็คือ15ใช่ไหม อยู่ช่องไหนอยู่เซลล์ไหน
B
B เท่าไหร่ครับ
B
เราสามารถพิมพ์ลงไปได้เลยหรือเราเลือกเมาส์ไปคลิกวันนี้เรามีสะดวกเรามีเมาส์นะครับ วันนี้เรามีเมาส์ ได้แล้วนะเสร็จแล้วเราต้องการบวกกับ เซลล์ไหนครับ
บวกกับเซลล์ C
C เท่าไหร่
C2
C2 ซึ่งเป็นจำนวนของข้อมูลนักเรียนหญิงใช่ไหมครับเราก็ใส่เครื่องหมายอะไรก่อน
บวก
บวกแล้วเราก็คลิกได้เลยนะครับ
ได้แล้วค่ะ
เสร็จแล้วเป็นยังไง
ได้แล้ว
เสร็จแล้วทำยังไง ทำยังไงเอ่ย
แล้วก็เอา
ยัง ผลรวมยังไม่ขึ้นเลยทำยังไงให้ขึ้นครับ
Enter
Enter Enter ได้เลยครับ ช่องต่อไป
ก่อนนะ
พี่แนะนำคุณหนึ่งด้วยนะต่อไปช่องต่อไปคุณครูเคยบอกวิธีลัดได้แล้วใช่ไหมนะครับแต่ว่าเรา ตอนนี้เรายังไม่ต้องใช้วิธีลัดก่อนช่องต่อไปป.2 ให้นักเรียนใช้สูตรเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง เท่ากับ ทุกคนใช้สูตรเหมือนเดิมอีกทีนึง
ต่อไปกับ
บวก
ก็ได้แล้วค่ะ
Enter โอเคนะ
ได้แล้ว
โอเค แนะนำคนข้างๆด้วย เสร็จแล้วทีนี้ เราไปดู
อยากว่าได้นั่งแล้วเราไม่ถึงเลย
ได้ข้อมูลของชั้นป.1 กับป.
2
โดยใช้สูตรอะไรเมื่อกี้ สูตรอะไรครับ
สูตรเท่ากับ
เท่ากับ
บวก
ป.1 ป.1 เท่ากับให้เรียนคิดดูครับเนี่ยสูตรจะอยู่ในช่องฟังก์ชันตรงนี้นะ B เท่ากับก่อนใช่ไหม
เท่ากับ
B 2บวก C 2พอชั้นป.2 ก็
เท่ากับ
B 3บวก C 3ทีนี้เราจะใช้สูตรอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือจะใช้ผลรวมอัตโนมัติ นะครับ ทีนี้เราก็ นักเรียนก็เลือกนะครับเลือกช่องที่เราต้องการรวมเราต้องการรวมช่อง B เท่าไหร่ B เท่าไหร่ครับ B 4กับ B กับ C
3
กับ C 4นะครับ
ผู้ใส่เท่ากับก่อนไหม
ไม่ต้องครับเรียนคลิกเลือกนะครับสองช่อง B 4กับ C 4นะครับแล้วก็คลิกเลือกไปถึงช่อง D 4นะครับ ดูให้เพื่อนด้วยนะครับ ตอนนี้คลิกเลือกถึงคุณยัง แล้วต่อไป นักเรียนไปที่นะครับ สูตรอัตโนมัติที่คุณบอก นะครับ
โอเค
เลือกตัวไหน
วันที่เรา
SUM หรือ อะไร สร้างมาคลิกดูครับ หรือผลรวมอัตโนมัติคลิกเลยครับ
โอเคครูมันขึ้นมาให้แล้ว
ขึ้นให้โดยอัตโนมัติไหมครับ
อัตโนมัติ
ทีนี้เราไปคลิก นักเรียนคลิกดูที่ช่อง D4 คลิกเลย
ว่าเราขึ้นมางาม
คลิกที่ช่อง D4 ครับ ช่องผลรวมที่ได้23นักเรียน
เราก็จะเขียนว่าเท่ากับ
นักเรียนดูช่องฟังก์ชันด้านบนนะครับ มีเครื่องหมายเท่ากับมีสูตรว่า
ตาม
sum แล้วก็วงเล็บ
D C
D4 colon นะครับ colon C 4แล้วก็วงเล็บนะครับซึ่งจะต่างกับ
สองตัว
สูตรป .1 กับป .2 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเราสามารถใช้ การคำนวณได้หลายวิธีนะครับ ทีนี้เราก็ใช้วิธีลัดนิดหนึ่งนะครับนักเรียนคลิกที่ช่อง B4 นะครับ ช่องผลรวมนะครับแล้วตรงนี้นักเรียนสังเกตไหมครับ ด้านล่างขวามุมด้านล่างขวานะครับนักเรียนคลิกลากลงมาถึงป.6เลยครับ
เสร็จ
เป็นไงบ้าง
แล้ว
เป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวมาตอบให้เฮ้ยครูได้แล้วค่ะ
โปรแกรมจะรวมคำตอบให้เองโดยอัตโนมัตินะครับทีนี้ยังมีผลรวมช่องอื่นอีกครับ ผลรวมนักเรียนชายทั้งหมด นั้นเราจะใช้สูตรอะไรดี เอาเพื่อความเข้าใจเราจะเรียนใช้สูตร2สูตรเลยอันแรกเลย นะครับผลรวมนักเรียนชายนักเรียนคลิกที่ช่อง B8 ครับ แล้วใส่เครื่องหมายอะไรเอ่ย เท่ากับนะครับ แล้วนักเรียนบวก ของป .1 นะครับ บวกป .2 เราตอนนี้เราใช้เมาส์ เราจับเมาส์ไว้เลยนะครับแล้วเราอีกมือหนึ่งเราจับเครื่องหมายบวกไว้เพื่อความรวดเร็วนะครับ คลิกไปแล้วก็บวกไปเรื่อยๆนะครับต่อไปอีกนะ ตอนนี้นักเรียนได้ผลบวกของ นักเรียนชายโดยใช้สูตรนะครับ
เออ
เท่ากับ บวกอะไรเอ่ยคิดดูสิ B2 บวก B3 บวก B4 บวก B6 แล้วก็บวก
D5
B7 แต่ถ้าเราต้องการให้มันเร็วขึ้นเราก็ใช้ผลรวมอัตโนมัตินะครับนักเรียนก็คลิกเลือกตั้งแต่ชั้นป .1 ลงมาถึงชั้นป .6 นะครับลากไปจนถึงช่อง ผลรวมก็คือลากถึง 48 นะครับ
เสร็จแล้ว
แล้วลองดูครับว่าเราจะใช้สูตรตัวไหน นักเรียนลองทำเองก่อน
เสร็จแล้วครับ
นักเรียนลองมือก่อนครับเดี๋ยวเรามาช่วยกันนะ สรุปผลจากการทำกิจกรรมทั้งหมดโดยใช้ใบงานนะครับในเอาปากกามาใช่ไหม นะครับ แจกให้เพื่อนด้วย เดี๋ยวหลังจากนี้พอสรุปเสร็จเดี๋ยวส่งตัวแทนมาอันนี้อาจจะไม่ต้องทุกคนก็ได้นะครับออกมานำเสนอ หน้าชั้นเรียนนะครับให้เพื่อนๆได้ ทราบถึงการทำข้อมูลของเราด้วยนะครับ ดู นิดหนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งการใช้สูตรคำนวณในโปรแกรม Microsoft Excel จะต้องเลือกพิมพ์เครื่องหมายอะไร โอเคนะครับมาตอบไปได้เลยไม่ต้องตอบครูนะเดี๋ยวค่อยมาตอบ มาด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอตัวแทน ใครจะสมัคร เดี๋ยว คนแรกนำเสนอก่อนนะคนที่สองของใครอีกคนหนึ่ง โอเคนะครับธนวินนะครับ เชิญด้านหน้าเลย เชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงเรนนี่ปูหนังค่ะ มาตอบคำถามหลังจากทำกิจกรรมค่ะ
นี่ครับ
การใช้สูตรคำนวณในโปรแกรม Microsoft Excel จะต้องพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนำหน้าเสมอ ข้อ 2 จากการคำนวณหาผลรวมของจำนวนนักเรียนชาย นักเรียนใช้สูตรเท่ากับ B2 บวก B3 บวก B4 บวก B5 บวก B6 ในการคำนวณ และมีสูตรอื่นที่ใช้ในการคำนวณได้อีก หรือไม่ ถ้ามีให้ระบุ sum
สูตรคืออะไรนะครับ
วงเล็บ B2 คอลัมน์ B7 ค่ะ
ก่อนจะใช้คำว่า sum เราต้องมีอะไรก่อน
คอลัมน์วงเล็บ
มีเครื่องหมายอะไรก่อนครับ
เท่ากับ
เครื่องหมายเท่ากับ โอเคครับต่อไปครับ
ข้อ 3 จากการหาผลรวมของจำนวนนักเรียนชายแต่ละ ระดับชั้นมีวิธีการอย่างไร ใช้การบวกนักเรียนชายบวกนักเรียนหญิง เช่นใช้สูตรเท่ากับ B2 บวก B3 ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับตบมือให้กันหน่อย ก่อนจะจบวันนี้เรามาสรุปร่วมกันอีกหน่อยหนึ่งนะครับ จากกิจกรรมที่เราทำมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงนะครับ สรุปว่าได้ว่าการใช้สูตรในโปรแกรมอะไรครับ Microsoft Excel ในการหาผลรวมนั้นนักเรียนมี วิธีการใช้สูตร ได้กี่วิธี
สอง
วันนี้เราครูให้นักเรียนทำได้สองวิธี จริงๆแล้วเรามีหลายวิธีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ
การใช้สูตรคำนวณเท่ากับ B2 บวก C2
เช่นก่อนอื่นนักเรียนก็ ต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับทุกครั้งนะครับ และอีกสูตรหนึ่งคืออะไรครับ
เท่ากับ sum วงเล็บ B2 คอลัมน์ C2
ใช้สูตรอีกสูตรหนึ่งก็คือ ผลรวมอัตโนมัติโดยใช้คำว่าเท่ากับนะครับ แล้วก็ sum วงเล็บ นะครับเซลล์นั้นๆจุดสองจุดนักเรียนเห็นนั้นอ่านว่า colon นะครับ colon นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะ แล้วก็สัปดาห์ถัดไปนะครับ ในชั่วโมงถัดไปนั้น เรายังมาเรียนเรื่องของโปรแกรม Excel เหมือนเดิมนะครับแต่เราจะเรียน ใช้สูตรอื่นๆบ้างนะครับ เอาไว้นะครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู
โอเคครับ